สวัสดีครับ สวัสดี แฟนมวย FC ทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม ศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมาย ประจำวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2567 โดยช่อง 3 HD ก็ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 15 นาทีไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ โดยหัวเรือใหญ่คุณสมหมายสกุลเมตตาก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 นี้เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 ระหว่างชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซนะครับหรือว่าลานนาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองเดิม เจอกับนนทนันท์สวังเสือที่พิกัด 120 ปอนด์เท่ากันครับ ส่วนคู่ที่ 2 นี่ก็เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 12 รอบน็อกเอาท์ระหว่างฉลามทองสิงห์มาวิน เจอกับมิสเตอร์บีนสบุญมีฤทธิ์ที่พิกัด 111 ปอนด์เท่ากัน ส่วนคู่เอกคู่ที่ 3 เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์ ระหว่างเจ้าของแชมป์วูคองพักยก 24 หรือว่าวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์นะครับเจอกับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซหรือว่า ลานนาโฮมสเตย์เดิมนั่นแหละ พิกัด 130 ปอนด์เท่ากัน ส่วนคู่ที่ 4 สมานน้อยเพชรภูมิมวยไทย ใส่กับแสนเพชรสราชภูมิที่พิกัด 101 ปอนด์เท่ากันครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 ก็อย่างที่บอกครับก็เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 ระหว่างชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซ ใส่กับนนทนันท์สวังเสือ 120 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงชาติพยัคฆ์นี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี บูดุดัน ปอดใหญ่ปลายแรง เป็นมวยฟอร์มสดครับ 5 ไฟหลังชนะ 4 แพ้ 1 โดยเฉพาะ 4 ครั้งหลังนี่ยังไม่แพ้ใคร 3 ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก 3 เฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยที่สยามอ้อมน้อย ชนะน็อกยก 4 กฤตมณีสวนจักรคาเฟ่ที่สยามอ้อมน้อย ล่าสุดก็ชนะน็อกยก 2 เพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งที่ทูปัตตมีดอนเมืองครับ ส่วนน้ำเงินนนทนันท์สวังเสือ นี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี เตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางรอโต้รอบวกเหลี่ยมเชิงดี อาวุธหลากหลายปลายมั่นคง 5 ไฟต์หลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยรังสิต ชนะคะแนนขวัญชัยสอสมหมายที่ราชดำเนิน ล่าสุดพลาดท่าแพ้น็อกยก 2 เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ที่ทูปเตมีดอนเมืองครับ รูปเกมสำหรับคู่นี้อย่างที่บอกครับก็เป็นมวยรอบศึกทวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 คู่เปิดหัวนะครับ พิกัด 120 ปอนด์เท่ากัน แดงชาติพยัคฆ์ลานาวอเตอร์ไซค์อายุ 16 จากพัทลุง ฟอร์มสดครับ ฝีมือได้เข่าได้ ส่วนน้ำเงินนนทนันท์สวังเสืออายุ 18 รุ่นพี่จากกำแพงเพชรได้สูงได้ลอย แล้วก็น้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 1 โล ครับส่วนตัวผมมองว่าแดงชาติพยัคฆ์ ลันนาวอเตอร์ไซค์นะครับจะอาศัยท่าทรหดแล้วก็อาวุธที่หลากหลายกว่า เดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีเบียดแซงเอาชนะนนทนันท์สวังเสือได้ไทยๆครับ คู่แรกผมให้แดงครับชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ต่อที่คู่ที่ 2 เลยครับ ฉลามทองสิงห์มาวิน เจอกับมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์ ก็ในมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 12 รอบน็อกเอาท์นะครับ มุมแดงฉลามทองสิงห์มาวินนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวา เหลี่ยมมวยสมองมวยจัดจ้าน ตั้งรับจับทางรอโต้รอบวก อาวุธหลากหลายใจเกินร้อย5 ไฟต์ล่าสุดชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเดชอนันต์วอเวียงสะ ที่สยามอ้อมน้อย ชนะคะแนนกล้านรงค์พันพินิจ ที่ทูปเตมีดอนเมือง ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊ดคนรักปทุมที่ทูปเตมีดอนเมืองครับ ส่วนน้ำเงิน มิสเตอร์บีนสบุญมีฤทธิ์นี่เป็นประเภทไฟเตอร์เขาอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลาแรงกล้าแลกกล้าลุย ก็เป็นมวยฟอร์มสดเช่นกันครับ5 ไฟต์หลังชนะ 4 แพ้ 1 3 ครั้งหลังมีชนะคะแนนยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสที่สยามอ้อมน้อย แพ้นอกยก 2 เคนแจ็คสันมวยไทยยิมที่ทูปเตมีดอนเมือง ล่าสุดชนะคะแนนการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่สยามอ้อมน้อยครับ ครับ คู่นี้ก็เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 12 รอบน็อกเอาท์นะครับใครแพ้กลับบ้านใครชนะไปต่อ แดงฉลามทองสีมาวินอายุ 17 รุ่นพี่จากสงขลา กระดูกดีกว่าได้สูงได้ลอย แถมน้ำหนักปล่อยๆนี่มากกว่า 2 โลนะครับ ก็ถือว่าเป็นเก่งใหญ่ ส่วนน้ำเงินมิสเตอร์บีนสวุนมิลิตอายุ 15 รุ่นน้องจากสุราษฎร์ธานี เข่าเปิดเกมบูดุดันนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเก่งเล็กเสียเปรียบเวทนิดนึงนะครับ ครับส่วนตัวผมมองว่าแดงฉลามทองสิงห์มาวินจะอาศัยกระดูกมวย แล้วก็แถมด้วยส่วนสูง ได้เวทได้ลอย น้ำหนักปล่อยๆอีก 2 โลครับ จะอาศัยดักสัตว์แข้งดักถีบดักแทงชิงทำก่อนและป้องกันเข่า จะเบียดเอาชนะมิสเตอร์บีนส.บุญมีฤทธิ์ได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงฉลามทองสิงห์มาวินเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ต่อที่คู่ที่ 3 ครับ ซึ่งเป็นคู่เอกของรายการศึกเจ้ามวยไทย ก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์ของเวทีสยามอ้อมน้อยนะครับ ระหว่างเจ้าของแชมป์วูคองพักยก 2-4 เจอกับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ ครับ 130 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงเจ้าของแชมป์ก็ฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมมวยสมองมวยจัดจ้าน ตั้งรับจับทางเราต้องรอบวก อาวุธหลากหลาย ปลายปลายมั่นคง 5 ไฟหลังก็มีชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 3 ครั้งหลังก็มีเสมอ นาวาเอกส.สมหมายที่สยามอ้อมน้อย ชนะคะแนน เพชรภูผาเอกปูยีนที่สยามอ้อมน้อย ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้น็อกยก 2 นาวาเอกส.สมหมายที่สยามอ้อมน้อยครับ ส่วนน้ำเงินศิลาเงิน ลานาวอเตอร์ไซค์หรือว่าศิลาเงิน ลานนาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองเดิม ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องครับ นอกได้ในเหนียวแน่น เตะขวาต่อยขวา ตั้งรับจับทางได้เดินเป็นบูดุดันขยันออกอาวุธ 5 ไฟหลังก็พอๆกันครับ ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนที่ราชดำเนิน เสมอกับ ชัดชัยพีเคแสนชัยยิมที่สยามอ้อมน้อย ล่าสุดแพ้คะแนนชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิม ที่ราชดำเนินครับ รูปเกมครับ อย่างที่บอกครับ แชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์ของเวทีสยามอ้อมน้อยจะเปลี่ยนเอวหรือเปล่านะครับ ต้องติดตามครับ แดงวูคองพักยก 2-4 เจ้าของแชมป์อายุ 19 รุ่นน้องจากปทุมธานีนะครับ กระดูกเป็นรองแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 1 โล ครบเครื่องประเภทจงอางหวงไข่นะครับ ส่วนน้ำเงินศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซค์อายุ 21 รุ่นพี่จากพัทลุง ชื่อมาก่อนครับ แต่ว่าร่างกายเป็นรอง ทั้งคู่นี้รูปร่าง ส่วนสูงปากหัวตัวเท่าครับ ส่วนตัวผมมองว่าแดงวูคองพักยก 2-4 ไปปลายมั่นคงกว่าครับ ผมดูว่าวูคองนี่ จะอาศัยลูกฮึดไปปลาย เบียดแซงเอาชนะรุ่นพี่ รักษาแชมป์ไว้ได้ในที่สุดครับ ผมให้แดงครับ วูคองพักยก 2-4 เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ มาถึงคู่ที่ 4 ครับ สมานน้อย เพชรภูมิมวยไทย ใส่กับแสนเพชรสราชภูมิ 101 ปอนด์เท่ากันครับ มุมแดงสมานน้อยนี่ก็ประเภทไฟเตอร์ เข่าอาชีพเดินเปิดเกม เตะขวาต่อยขวาปล้ำรัดฟัดตี บู๊ดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย ฟอร์ม 3 ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก 3 ภาค 9 กาแฟวัวชนคนสู้ที่ทูปะเตมีดอนเมือง แพ้น็อกยก 3 อเล็กยอดยุทธมวยไทยที่ทูปะเตมีดอนเมืองครับ ล่าสุดชนะคะแนนเพชรมรกตมกชสุพรรณบุรีที่สยามอ้อมน้อยครับ ส่วนน้ำเงินแสนเพชรสราชภูมิ นี่ก็เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม เตะซ้ายต่อยซ้าย ปล้ำรัดฟัดตี ล็อกคอเด้งตีนะครับ ปอดใหญ่ปลายแรง เป็นมวยฟอร์มสดครับ สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ทูปะเตมีดอนเมือง ชนะคะแนนก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจิรวัตรที่ทูปะเตมีดอนเมือง ล่าสุดก็ชนะคะแนนพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ทูปะเตมีดอนเมืองครับ ครับ แดงสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยอายุ 18 สูง 168 จากกระบี่นะครับ เข่าเปิดเกม ส่วนน้ำเงินแสนเพชรสราชภูมินี่อายุ 16 สูง 154 จากสุรินทร์นะครับ รุ่นน้อง 2 ปี ส่วนสูงนี่ต่างกันถึง 14 เซนติเมตรนะครับ เป็นมวยซ้ายแต่คงไม่มีผลเท่าไหร่ เพราะว่าทั้งคู่นี่เป็นมวยเข่าปล้ำรัดฟัดตี เข่าชนเข่า ส่วนตัวผมมองว่าสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทย สูงยาวกว่าเยอะนะครับ แลกเข่าคุณทีผมทีโดนต่อโดน ตัวใหญ่ตีตัวเล็กน่าจะเห็นชัดเจนมากกว่าครับ ผมให้แดงครับ สมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมายทั้ง 4 คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมายประจำเสาร์นี้ คู่ที่ 1 ผมให้แดงครับ ชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว ธาตุทรหดดี อาวุธหลากหลายใจข่มใจ คู่ที่ 2 ให้แดงครับ ฉลามทองสิงห์มาวินเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว กระดูกดีกว่าได้สูงได้ลอยได้เวท คู่ที่ 3 ก็ยังเป็นแดงครับ วูคองพักยก 2-4 เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ จงอางหวงไข่ ปลายปลายมั่นคงกว่า คู่ที่ 4 ก็เป็นแดงครับ สรุปแดงทั้ง 4 คู่ครับ เสาร์นี้ คู่ที่ 4 ให้แดงสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวคนที่บ้านไม่ด่า ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ กีฬามีแพ้มีชนะ ถ้าไม่ชอบก็ดูประกอบด้วยสายตาตัวเองแล้วค่อยตัดสินใจครับ ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามโชคดีครับ สวัสดีครับ